กราบเสร็จแล้วพนมมือขึ้นไว้ น้อมจิตน้อมใจและเลิกนึกถึงคุณพระรัตนตรัยทั้งสามตั้งจิตตั้งใจเชิญเทพยดาอารักษ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้เข้ามาเป็นสักขีพยานคณะประรำพิธีแห่งนี้ พนมมือเฉพาะเจ้าหน้าเท่านั้นนะครับคุณแม่ก็นั่งตามสบายนะไม่ต้องพนมมือก็ได้นะครับเชิญครับ
สาธุ โอกา สา ข้าพเจ้าขอ น้อมกล่าวนมัสการ10 นิ้วพระนมขึ้นเหนือเสียงสิโร ด ด้วยเทพยดาเจ้า สองแปรมปรี ราโมทมโนสา นามสารจำนงแห่งองค์บรมกษัตริย์ขัตติยวงศ์เรืองเดชอีกทั้งเท้าไทยเทเวศทั่วทุกทิศา นา สาธุ ภริตวานาเมตังสเมตาพทันตา นัง อาวิคิตจิตา ปริตังพนันตุ สักเคกาเมจโรเปคิริสิคราตเตจันตริเค วิมา เน นา ทีเป รัตเทจา คาเมตวันนา คาเน เค หามวัตถุมิเค เต นะ ภูมิมาจยานตัวเทวาจรธา พระวิสเมยา ขาคันธปนา คา ติ หันตาสันติเกยังวิวาพระวจนังสาธโมเม โสนันตุ ธรรมสวนากาโล นา อายัมพทันตา ธรรมสวนากาโล ล นา อายัมพทันตา ธรรมัสสวนากาโล นา อายัมพทันตา ข้าพเจ้า ขออัญเชิญเทพยดาทั้งหลายเจ้า จงลงมาสู่ สโมสร มา ประชุมช่วยที่พ่อนาคจะได้บวชเป็นพระภิกษุขอให้พ่อนาคตัดบ่วงให้ล่วงลวงจากกิเลสมาร กว่าจะข้ามพ้น ด้วยโอข้างสงสารพ่อนาคเอ๋ยนาง จงตัดห่วงบ่วงมารเสียในคราวครั้งนี้
ยันคอขึ้นสามที อุทัยรัตน์เสียงดีโหสักสามลา ญาติพี่น้องรับฮีดังๆนะครับ ใครอยากรวยช่วยฮีหน่อยจ้า ปีพาดประเด็นเพลงสาธุการต้อนรับเทพยดาและกาลบัดนี้ด้วยเถิด
ขออะไร
ขอเชิญเทพเทวา เสด็จจากฟากฟ้า ลงมาใน พิธี จะเริ่มทำขวัญเชิญท่านประทับที่ วันนี้วันดี วันมหามงคล เชิญอินพรหม พระโยม พระการ ครูปรีชาชาญ แห่งทุกคน นายเลียบานเทวดาโดน ผ่านพ้น ทุกโศกโรคภัย ท้าวเวสสุวรรณ ปัดเป่าสิ่งร้ายพระนเรศนารายณ์ขอจงได้ ลงมา
ขอบคุณครับ
เทพนารีแม่ธรณียนางโปรดช่วยเปิดทางทุกราตรีที่วานท่านเทวริ
เย็นนะเย็นนี่นะ
พระภูมิริธา พระแม่คงคาท้าวขัตติยาเทวี ฤาษีนารอพระฤาษีนารายณ์ ฤาษีตาไฟ และตาบัว ฤาษีโคดมพระภูมิเจ้าที่ ท้าวมาตุรีพระพิฆเนศเกื้อหนุน ครูไกรโก โปรดช่วยเพิ่มพูนกุศลผลบุญละมากมายเบ่งบาน
มีเฟซผักบุ้งเหรอ อันนี้ประมาณ100 กว่านี่ 5,000
เคารพคุณพระรัตนตรัยหนึ่งในดวงใจ ทั้งครูบาอาจารย์บิดามารดา ขอเถิดพระคุณท่าน ครูเพชรทะลุกัน ครูลักจำมา ร้องบรรเลงทั้งเพลง ทั้งแหล่ สิทธิ์ก็แน่ไม่แพ้ใครหรอกนะ ครู เก ครูระบำทำทา เสมาไทยเดิมช่างชอ เวทมนต์ของไทยสิก็ไม่เป็นสองถูกท่วงทำนองขอสืบทอดเป็น ตำนานเอ่ย ขออัญเชิญเทพยดาพรหมอินทร์พรหมยมราช จงเสด็จลงมาสู่ณประจำพิธีวัดประจำพระในวันนี้
ตอนร้องลิเกอ่ะช่วยเอานี้ ถ่ายทิ้งหน่อยนะ จะได้รู้
เพื่อลงมาเป็นสักขีพยานในการทำบุญให้กับคณะคำแสงแก้วบัวดี และจงลงมาอัญเชิญชัยให้กับท่านเจ้าภาพและท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา จงทุกประการด้วยเถิด นั่งตามสบายขัดสมาธิเลยนะ เมื่อยก็ไม่ต้องพนมมือเอาไว้ที่หลังเฉยๆ
ถามว่า มาจากไหน แล้วเขาทำไม เรียกนา ปีหนึ่งเขาบวชกันละมา มีงานบวชนาคสนุกสนาน
ขอเชิญพี่น้อง หญิงชาย ฟังพุทธนิยายเรื่องเก่า เมื่อพระ สัมมาสัมพุทธเจ้า บวชมีความเศร้า สงสาร
ตัดโลกลองโลกีโดยไม่ยินดี สิ่งไหน ที่พบหนทางสว่างสวายเรื่องลือกันไป ทุกอย่าง
อยากได้กุศล แปลงตัวเป็นคนมากราบไหว้ พระ ติสสเถระก็บวชให้ พักอยู่ใกล้ๆกับท่าน
เมื่อถึงตอนนอนหลับ ร่างก็กลายกลับมาเป็นสัตว์ พระที่บวชอยู่ รู้ชัด ว่ามีสัญชาติเดรัจฉาน
จึงพากันไป บอกเรา ให้พระพุทธเจ้า จับสึก ต้องกลับไปอยู่ น้ำลึก ไม่มีใครนึกสงสาร
ถึงตัวเป็นสัตว์ไม่มีสิทธิ์แต่ยังมีจิตเลื่อมใส ขอฝากชื่อนามเอาไว้ก่อนที่จะไกลจากทาง
ให้มีชื่อนามนำหน้า เมื่อถึงเวลา เขาบวช เอาชื่อของนา มาสวดเอ่ยก่อนที่จะบวช ลูกหลาน
จึงเรียกกันว่า บวชนาคมีชื่อติดปากมานาน
เป็นการเคารพคุณครูบาอาจารย์ที่ท่านพร่ำส อนโรบา เคารพบิดามารดาที่ได้ชุบเลี้ยงถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงเรามาแล้วก็เคารพคุณพระรัตนตรัยทั้งสาม
ครับและก็เรียนเชิญอัญเชิญเทพยดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้เข้ามาสิงสถิตณประรำพิธีการทำขวัญนาคตรงนี้
และก็กล่าวนามนาคให้เจ้านาคพันแสงให้ฟังทำไมต้องเรียกว่านาค
ครับ
มีความเป็นมาดังเราได้กล่าวเป็นกลอนราชนีเพลิงให้ท่านได้ฟังกันอีกย้ำอีกครั้งหนึ่ง
เตือนความจำ
ใช่ปกติแล้วเราชาวไทยพุทธก็จะรับทราบกันดี
ครับ
ว่าทำไมถึงว่ามีความเป็นมาอย่างไรคำว่านาคเนี่ย
อ่าฮะ
นะ ที่เรากล่าวเป็นกลอนลิเกไปอาจจะฟังไม่ชัดเจนก็จะย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เขาบอกมีพญานาคตนหนึ่งมีศรัทธา
อ่าฮะ
จึงเนรมิตกายาเหมือนมนุษย์เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา
อย่างนั้น
ครั้นนานมาพญาผู้นั้นประมาท
ครับ
รูปเนรมิตแล้วก็เคลื่อนคลาดกลับกลายเป็นพญานาค
อือ
ครั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคทรงทราบโสดจึงมีพระพุทธฎีกาโปรดประทานที่ว่าเจ้าสัตว์เดรัจฉานเนี่ยจะมาบวชในศาสนาของเราไม่ได้
ห้ามไม่ให้มาบวช
เดี๋ยวหมูหมากาไก่ก็แปลงกลายมาบวชกันเต็มไปหมด
อย่างนั้น
เพราะฉะนั้นเจ้านาคก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ขอฝากนามก็แล้วกัน
ฝากแบบไหน
ถ้ากระดูกกุลบุตรจะบวชอยู่ในพระพุทธศาสนาก็ขอให้เรียกนาคนำหน้าชื่อ ของกุลบุตรคนนั้นคนนั้น
นาคโน้นนาคนี้
ใช่นาคพันแสงแก้วบัวดี
นะฮะ ตัดคำว่ามึงกูอีไอออกใช้คำว่านาคมาแทนที่แทนนาม
ใช่
เป็นนามราชแก่การอุปสมบท
จึงได้ปรากฏมาตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้
ครับ
ครับ วันนี้นะก็จะมี นะคือคุณแม่และคุณป้ามานั่งให้กำลังใจเจ้าหน้ากันนะใกล้ๆเลยเป็นลูกชายคนโตเลยเป็นคนเดียวเลยนี่นับวันนับเดือนนับปีนับมา20 กว่าปี ตรงแม่เนาะ27 ปีแล้วเนาะสมความปรารถนาก็คราวนี้
ครับ
ก็อยู่ที่ความพร้อมก็คือว่าอาจจะตอนที่20 21ก็ยังไม่พร้อมที่จะบวชเนาะ โอ้ รอตามคิว
คิวอะไรล่ะ
วนมาถึง คนที่8ลูกหลานเนี่ยนะที่จะบวชเนี่ยนะ บวชไปหมดแล้วเหลือคนที่นี่คนที่ 8คนล่าสุดเลย
อ๋อ รอตามคิวคิดว่ารอคิวงานทศพลว่าจะว่างวันไหนแล้วเจาะจงวันนั้น แหมเราก็ดีใจ
ครับก็แบบดวงเราก็จะได้เจอกันเนาะ
ครับ
มีหมอขวัญมากมายทั่วประเทศท่านก็ยังเลือกเราให้มีส่วนร่วมในงานบุญวันเกิดของลูกชายหลานชายของท่าน
เอาอย่างนั้นสิ
ชื่นอกชื่นใจก็ขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง
และโดยเฉพาะถิ่นนี้สุพรรณบุรีนี่เป็นเขตของพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณก็ด้วยนี่ดีนะไม่จองพ่อไวพจน์มาทำก่อนหน้าซะก่อน
วัน พอท่านไปก่อน ท่านไปซะแล้วเนาะ
ครับ
ก็น่าเสียอกเสียใจน่าเสียดายบรมครูผู้ยิ่งใหญ่ของเมืองไทยเขาเรียกว่าเป็นคนเขาเรียกว่าเป็น
ครับ ปูชนียบุคคล
ปูชนียบุคคลเป็นคนของแผ่นดิน
เหลือไว้แต่ตำนาน
จาก
ให้ลูกให้หลานได้สืบทอดกันสืบต่อไป
ครับ วันนี้ญาติพี่น้องนั่งอยู่ด้านล่าง นะเดี๋ยวไม่เป็นไรการทำบุญของเราช่วงแรกอาจจะเงียบเหงานิดนึงเพราะเราจะกล่าวกันในเรื่อง
อ๋อ
เกี่ยวกับตัวเจ้านาคกันก่อนในหลังจากคลอดแล้วกล่อมแล้วช่วงหลังเดี๋ยวเราจัดเพลงตามคำขอ
เดี๋ยวยืนร้องเพลงให้ฟังตรงเนี้ย
ใครอยากจะฟังเพลงไหนเพลงอะไรเดี๋ยวเราให้ฟังเป็นพิเศษในวันนี้
ครับ
เนาะ
สาเหตุที่เราอยู่ได้นานเพราะว่า
ฮะ
เราไม่มีงานกันแล้วนะ เรามีงานเดียวเราก็จะอยู่กันให้ยาวๆเลย
ครับ อยู่ต่างประเทศด้วยหรือเปล่าน่าอยู่เมืองไทย อยู่ต่างจังหวัดอย่างเดียวเนาะอยู่เมืองไทย
ครับ
ครับก็ตั้งใจจะบวชกี่วันนะครับ ประมาณ30 วัน1 เดือนเต็มเลยเนาะ
ก็ถือว่านาน
ตั้งใจตั้งแต่แรกเลย แม่นึกว่า3 พรรษา1 เดือนก็ถือว่าไม่น้อยแล้วก็ไม่มากจนเกินไปนะ
ครับ
นะ
พอดีพอได้นะเรียกว่าบวชเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาอย่างน้อยๆก็วัดข้อปฏิบัติเบื้องต้นนะที่น่าจะพึงจดจำนะที่พ่อนาคจะพึงบวชก็ไปได้ศึกษาไม่ว่าจะได้มากบ้างน้อยบ้างแต่อย่างน้อยๆเลยบวช ที่มันเป็นประโยชน์กับเรานะทำวัดสวดมนต์นะหรือว่ากวาดวิหารรานเจดีย์ปฏิบัติรับใช้ครูบาอาจารย์สิ่งเหล่านี้
ครับ
นาคบวชเข้าไปก็ต้องประพฤติวัดปฏิบัติธรรมนะนาคนะปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาญาติพี่น้องที่มาร่วมบุญกันในวันนี้ก็จะได้บุญได้กุศลกันเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวนะครับ
ครับวันนี้ไลฟ์สดโดย แมวอเนกสตูดิโอ
ใช่
นะถ่ายทอดสด ไลฟ์สด
คาดนะเขาเรียก
นะครับคมชัดนะฮะ
อ๋อช่างกล้องประจำของหมออุทัยรัตน์เขาเหรอใช่ไหม
ก็ วันนี้ นะคนที่ไม่ได้มาฟังก็ฟังเพื่อดูตามไลฟ์สดได้เลย
ครับ
คนดูเยอะหลายร้อยคนเชียว
อ๋อ
นะ
นี่อุทัยรัตน์เขากำลังแชร์ให้อยู่นะคนแหมติดตามอุทัยรัตน์นี่เป็นหมื่นๆเลยนะ
เอาละ ครับ
กำลังแชร์ให้อยู่
อ๋อ
ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะดำเนินการเพื่อในการเสียเวลาเนาะ
ครับ
การทำวันนาคของเราดังที่กล่าวก็คือเราจะย้อนอดีตเจ้านาคอีกครั้งหนึ่ง
อ่าฮะ
ก่อนจะเข้ามากำเนิดในครรภ์ของแม่มากันอย่างไร
อย่างนั้น
1 ถึง 9 เดือนมีเหตุการณ์เช่นไร
ครับ
คลอดออกมาแล้วความลำบากลำบนของพ่อแม่จะลดน้อยถอยลงหรือจะเพิ่มทวีคูณไปจะไล่จะไปเรื่องไปราว
ตั้งแต่ต้นจนจบเลย
ช่วงแรก เราจะกล่าวกันเป็นปฏิสนธิฉบับย่อๆพอสังเขปดูซิคนเราก่อนจะเข้ามากำเนิดในครรภ์ของแม่โบราณเขากล่าวกันไว้ว่าอย่างไรนะเชิญรับฟังครับ
สาธุ นะโม นมัสการเมงคา ตัสสะภะคะวะโต แห่งองค์สมเด็จพระบรมมโพธิญาณันใหญ่ยิ่งจงลองมาโยเนื้อเสียงกล่าวสีสังเมกตวา พอจงน้อมก รทั้งซ้ายขวา ต่างประทีปทวารา มนทาทองนางอันหนึ่งเนตรแห่งข้าพเจ้าทั้งสองต่างพระรัศมีด้วยจิตสิงอินทรีย์สาธุการนะพ่อนาคเอ๋ยนา เมื่อแรกเริ่มเดิมที พ่อนาคนี้จะเข้าสู่ครันของมารดา เจ้าก็ยังเป็นแสงสีมณีนิลเที่ยวได้ล่องลอยอยู่บนนภาอากาศเป็นสีแสงเหลืองเรืองประหลาดดูดีน่า สจารย์
ก่อนจะเข้ามากำเนิดในครรภ์ของแม่มากันอย่างไร ต้องร้องบ่อยๆให้ได้ฟังนะครับ แสงแดดอ่อนๆแล้วมาตอนลมตก นาฟูมีอกนาผมโพปีนนกออกจากป่า เที่ยวหากินนั่นนั่นนะบอกบอยมีนากะที่เหลือตกนา
จอกแจกจอแจ ตุ๊กแกนกกา มันส่งภาษา ฟังหน้าสับสนแม่ไม่ สบายร่างกายที่คนต้องเป็นเงินงอนนะง่วงเหงา นอน
ไปอาบน้ำให้กายสะอาดเฝ้าถูเฝ้าขัดผิว ละเอียดอ่อนเอาแต่ขันนา คำคากระนอนสองกระจกอ่อนสวยสุด วิจาร
สวยกว่าแม่สาวเมื่อก่อนไม่น่าแม่อ่อนตอนนี้ ช่างหวานสวยกว่าเมื่อเช้าแม่สาวหวานเมื่อวานยิ่งใส่น้ำมันคนต้องหันมามอง
ก็นอนสวดมนต์ให้เทวดาช่วยดลให้กุศลสอดส่องให้ได้ดังคิดสมดังจิตใจปองขอให้เงินทองไหลมา เป็นทาง
เอากำเนิด เกิดเป็นคนแรกปฏิสนเมื่อก่อนมาสางเป็นแสงริบหรี่ลอยอยู่ ทั้งทางลอยอยู่เวงคว้างหาทางสู
เพียงเธอมองหาช่อง จะเธอจะเอามาตั้งแต่ ที่ไหนกันนั้นละที่ไหนกันแน่พ่อแม่ ของฉันแล้วจะลอยดวงดันไม่รู้จะลงที่ไหน เป็นคนดาว เป็นดาวลอยก่อนตัวเริ่มต้นเป็นที่คงกายคงคามหลังคามาดา ทางใจมาดาหลับไหลฝันไปทั่วแดน
ว่าได้แหวนสุดแสนประเสริฐดูลำแล้ว ราคานับแสนหาไหนไม่มีทั่วทั้งเมืองแม่น้ำทั่วดาวทั่วแดนหาแม่ไม่มี
ได้ใส่เอาไว้ที่ซอยแหวนเพชรน้อย ไม่ลอยหยดนี้จะชอบอารมณ์ชั่วยิ่งดูยิ่งดีและงดงามเหลือที่ให้พี่จะคุย
สึกตาเตือนลูกเธอไขว่คว้า ไม่เห็นความรักไขว่คว้าเขี่ยคุยไม่เห็นแหวนเพชรองค์นางละแม่ตกทางน้ำมุยข้าวของแม่พระจุยเอ้ย หาแหวนยังไงละแม่ก็หา หน้าไม่เจอ